พว้าวฮามกันเถิงบ่เนาะไปประกอบกันเถิงเนาะเก่อนเดินได้พี่น um ้องเด้อสบายดีและสวัสดีพี่น้องเบุญสุขูสุขคนสวประกอบกันนอนยามคอยคำลงแรงพี่น้องเลยเนาะสองรุงเคยกำลังอ่าสีมาประกอบเตียงเนาะเด้ออ่กินเนี่ยล่าพี่น้องเลยเออจะกินองกิ่งเนาะ กิขงข่าวันนเนยอชับปองวันนี้ก็จะบกท่านอะไรกนนะมต้องขังนะไบอกพ่กนะไ่อกาเนี่นนเเนอามันือมีหู้ฮ้อนี่แหละพี่นองเนาะข้างนอนก็นได้ช่ไหมอย่นะ ยังนอนกันเทตปานี้ได้อยู่ย้อนแขงย้อนค้าได้คือนางแต่มอบคักแท้คืองามแทบบานี่คือเจ้าก็งามปื้นแหละอ่าเจ้าก็งามฮะช้ำคอยเทพดาเอองามดาช้ำลูนนั่นแหละอ่าลู้แท้เลยเจ้าน่ะบ่ จำลูกเจ้าแท่เลยจำข่อยเนี่ยเป็นลูกเจ้าแท่บอกินเอาลองเบิ่งลูกเองก็เป็นนอนี่นน้องลูกเองแถวลูกเองเป็นตัวลูกเองย่างเป็นบ่ย่างย่างย่างลูกลูกย่างเองเนี่ยเป็นบ่เจ็บใส่ยู่บ่เจ็บบ่เจ็บนี่บ่นจะเจ็บยังบอ อดีแล้วฮุนฮนฮนฮนชายฮนเจ้าเนี่ยอู่นอยู่เซโนคเออมันนขาวะทามเจ้านี่จะดีดลค่ะคอยนี่แดงไรแน่ว่ะตับแน่สามอันเตียงแน่ืมโอคลุมน่มีแน่ะย้ายลายดีีใจปะ

มองไปทางหน้าภูเขียวกระจี่อยู่พี่น้องเลยเนาะอ่าตอบแสงตะเวนเนาะกอ้อนพี่น้องเลยเนาะขายำคอยคำลงแรงแสงตะเวนไก่สลับขอบฟ้าไปแล้วพี่น้องเลยเนาะภาพบรรยากาศให้พี่น้องนะครับไปชมครับบรรยากาศยามหนาวพี่น้องเลยอ่าพี่ที่ถัดโอ้ยลมโชยมาพี่น้องเลยหนาะวจ่อยจ่อย อ่าขึนหน้ามาทางนี่บาทพี่น,อน,น้องเอยน้าทางเมนน้องวิเฮาเดี๋ยวขึ้นไปกำลังยำกำลังเขี้ยวพี่จังนี่พี่น,อน,น้องเอยเนาะโอ้ตักจุบับวับเนี่ยไปเห็นตาเล่าพี่นอ้องฮอดทอเอ๋อพี่น,อน,น้องเอยเนาะมาหอดจอดเถืงแล้วมุ่งหน้าขึ้นมาอ่าหลังจากแวะน้องสายฝ่าพี่น้องเอย คนมาหอด้างพี่เซโปดมานี่พี่น้องเลยอ่าทางกบนกะฝ่าวคนมาอยากมันคำมันเมิดพี่น้องเลยเนาะนีะ่แหละตั้งมุกตั้งใจนี่แหละดูเงยอ่าเตียงเตียงเตียงเล็กขนาดสามฟุตเตียงนอนบ่เตียงนอนนี่แหละเซ<อ>บาที่นี่นะทางเขาจิปูเสื้อนี่บ่ต่อเนาะต้องมึงมาห่ลูก

เดี๋ยวได้บ่เดี๋ยวได้แล้วต้องเอาเมียงห้องนะครัเสื้อสะาดถ้าว่าเขาจะเอาเสือเสือเครื่องหน่อพี่น้องเขาต้องมีไม้เนาะไม่แป้งเนาะตัวไม่อัดเนาะปูก่อนเอาเสือปูเนาะพบางอย่างมันจะเล่านั่งแล้วมันมันฟองดูดตรงตรงใหญ่ตรงใหญ่ตรงนี้อมียงห้องดูพี่อน บัวแปดแล้วยังบ่จะบอกก็ยังบ่มาแต่หารับจ้างจักจังซี่เนาะต้องูต้งมันเลยบ่ อันควรทึงบ่เนาะไปประกอบทึงเนาะเนาะก่อนเดินใด้พี่น้องเด้อสบายดีนะสวัสดีพี่น้องเบิดสุขูสุขคนสวัสดีกกันนอนยามคอยคำลงแรงพี่น้องเหรอสองลุงเคยกำลังอ่าสีมาประกอบเตียงเนาะจากอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเหรอเอื้อใจดีเพิ่นกบ่ได้ประสงค์ออกน้ำเนาะบอกว่าเห็นทางแม่น้องวิเพิ่นนี่นั่งนอนนั่งนอนแล้วกาบ่ิข้อได้ เหยียดแข้งเหยียดขาขนาดเนาะอยังนอนกเัาเตียงเล็กนี่แหละพี่น้องเลยเนาะไปประกอบให้เล่าหรอกอ่ะแล้วนอนบนเตียงอ่าเพื่อเราจะย่อนแขนหย่อนขาเสร็จแล้วเต้องทับขาตัวเองขนาดเนาะยังนอนกัซอยเราได้น้อยนึงพี่น้องเลยอ่านั่งบนนั่งนอนมันคือสิทรมานอย่างที่น้องหัวหน้าพี่น้องเนาะขนาดเนาะนั่งแต่ท่าเดียวนั่งง่ายไปทำบุญง่ายใช่พี่น้องเนาะนั่งนุ่มมือตาจบไปยังอยากจบซสำเนาะปวดแข้งปวดขาอะไรพี่น้องคนเท่าก็ได้ อันแล้วเนาะกะขอบุญคุณขอบุญกบฏใจทางอ่าเอืเ้อเจดีนนย์พเนจรพี่น้องเลยเนาะกะบ,บุญเป็นสะพานบุญใหายสร้างปัญหาสร้างปัญหาหลายบาทปะ่ะมีแต่เอาคืนทั้งเนาะเดี๋ยวได้คอยอันนี้ก่อนอตรงสองคนได้พี่น้องเลยตึ๊บ จบปะเดี๋ยวึบเดี๋ยวึบไปพี่ทำอะไรกบางน้กัน <c oughs> นหมอซฮะนาหมหมออ๋อ เอ้ยเปิดดหน้าตาครบ่เปิดรงเย่ยมาเนี่ยเปิดรยมเลยอืมเปลี่ยนอ่ากินกันจเก่าเนาะพี่น้องอ่ากินเมียยเ่าพี่น้องเลยอกินกอกิงเนาะกินขาวมั้ยเลยชป้องป้าอ กินปลาปลาทูป่ <c oughs> ะโอ้มาีินอะไรเดี๋ยวประกอบเตียงก่อนจะค่อยว่ากันชมังซอยประกอบเตียงกัน คู่ที่กำห้องแล้วเนาะแต่ในสิประกอบไว่าไอคอน,น,งงนเป็นอะไรมือ่นจังสีหาแป้นตอว่าไม้อดัดใส่ไม้อดัดได้เนาะอืมไม้อัดแผ่นหนึ่งเนาะซื้อไม้อัดอีกได้หนี่พี่น้องะไรมีมีดปะ่ะด้ยมีมีดปะ นี่ก็จะบบท่านละเป็นแบน้นตองแะ่ฮารืเอหาประกอบไปก่อนนะป้าวันนี้เ่พี้ทำเมนูวิฟเฟสที่ทอดปลาบุญงปลาด่านอ้าจมหารบอกปกอบเลยาบุ้ป่าเลยวจันอื์ใช่แล้วก็เห็นกันมึ่โมกันซื้อเลยซื้อเหรออยู่บ่ฮ่อยู่บ่ chị vào chân gì bố, chồng má bảo chân, không ừ. có chơi cái ừ. Hả? Chịu khỏi đây gì Hả? á, ờ, ê, non, <laughs> Tiếng non, ừ, đâu chạc nó, nè, đây, đây เออเออไอคนง้างไอบูเอ่อขิ้กันนะเอ่อหา้เมยดมั้งโอยใสเลยะเจมโบ้อะมาก,ากคำบอ่มนงามไรองอ๋อคมผ่าแล้วเหรอบ ยินดิฟเปิร์ในเตียงไงนยืนดิฟเปิร์แบบนี้เนาะพี่ชุบจะดีนะอย่างนั้งวัวนี่เนาะเตียงนอนแล้วมันต่างบุปวดขา ตอเมนก่คือตมีน็อตตัวนี้ค้างนะไม่บอกคือการบันทึกการบันทึกันี่ยมันคือมีหูนะหูรถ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 ใหีกสิหรือวะเยะกันี่ะ

ครมย้มนี่นี่ยิงปลาโลกลับตองแบบนะี้เนาะปลาโลเห็ดได้ได่างแล้ลืมแจ้งพี่้องเ,องเห็นแล้วแต่ว่าหาคนไปเห็ดไห้มาอยู่ก็ต้องยิ่งแบบไปไ,ปไปบ้่อือ ทกแล้วกวานได้นั่งย้อนแข่งครับนั่งย้อนแข่งกลางาแล้วอืมผักนี้เนาะงามสัก เต็นจุกอันหนึ่งวะลูกจุกันมาลังยันหลุมจะาะจุกชิุกท้องพัน โอเคถ้า okay. ละพี่นังอนะไรเนาะประกอบเรียบร้อยเตียงนอนสบายเลยเนี่ <S <S นั่งนี่ก็ย้อนแข้งได้อยู่ได้สบายมาณนี้แหละพี่น้องอะไรเนาะนอกก็ได้ช่บไม่เหรอนะอืมข้างนอกก็ได้นะ <S <S ตัวนี้ได้อยู่ ลองแข่งย้อนค้าได้ไต้องหามไม้อัดมาปูก่อนไม้อัดมาปูแล้วก็จงคอยปูเสือลงไปเสือก็ต้องซ้อมเครื่ออ่าพอดีงาม,อมโอเคเนาะมาเอื่อยสมปองหามไม่ไหบบอลน่ะไปมือจะจะห้ามขอนอืม ฮะประกอบประกอบจะได้อยู่เยอะอ่าอย่ามันคาตัวนี้เนาะครับคาบนมื่นอย่างประกอบแค่หนึ่งเนาะแค่แบามันประกอบง่ายอยู่พี่น้องเลยถอดออกแล้วก็นนะเขาได้ยังเขาอีกอืออือหายแล้วเด็กนอนบอกมาถามเด็กนอนบอกอ่ามาถามอ่าให้ถาม ขึนขึนจ้าจ้าขิงขาวย่างนะอืมเนี่ยปะงอปังอลงไปอ่าปงซีนอาฮาเนี่ยเดยอาาจนด้ปงนะปีงซุปปีงด้วยซึ่งอาหารซุกมาไหกนยังไ คือนางตะมอบคักแท้คืองามแท้บาตายเลยเจ้าก็งามปื้อแหละอ่าแก้าก็งามฮะงามธรรมดาช้ำคอยเทบดางามธรรมดาสำลูุนั่นแหละลูกแท้ๆเลยเจ้านะบ่อสำลูกแท้ๆเลยช้ำคอยเนี่ยเป็นลูกเจ้าแท้ๆบอ คือว่าอั่าไปลาดุกจะกินแล้วปลาดุกจะกินแล้ว่ปลาดุกกินแล้วปลาดุกกินแล้วออกินข่านะเจ้าค่ะให้เราเมย์เจ้าเดยวเมียคออยู่บ้านเออลูกเดยลูกลูกลูกวลูกก็อยู่บ้านกบเมียคอยอ๋อรกนย้ายขึ้นกระสอจะกินแล้ว่ะฮะแก้เลยกระอบม่งักะกระสอกระชอบีกยงกระสอบกระสอะ ก๋วเชยชิ้นหมูชิ้นหมูนะอืมกินแล้วนี่เขาซื้อเนี่ยมหาเจ้าเนี่ยเจ้าเห็นเจ้ากินข้าวเก่งเขาก็เลยซื้อเนี่ยมหาให้เห็นปลาอืมอืออือตับอืออือมีก็ตับอืออือมากบอกกินตับแซ่บเลยไงน้องแซ่บเลยอือแซ่บเรากินนี่เห็นปะ ตับกินเอาลอางบ้บ้างตับตับหมูหมูตับหมูกินจุกไหมอ๋อตับหมูกินหมูบังมเลือดกินบะหมูเลือดเด้อ กินในร้านจะได้แข็งแรงด้เมือมื่อเนี่ยนะเขาซื้อผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่จากฝั่งไทยด้เอื้อใจดีเพิ่นซื้อเตียงมาให้เจ้านอนเวลาเจ้าลูกขึ้นมาหน่อยจีได้เหยียดแข้งเหยียดขาเด้อราต้องนับนั่งทับแข้งทับขาตัวเองแบบนี้แล้วดีใจปะนอน นอนเตียงกับนอนอันนี้เอาอันไหนนอนเตียงบอกน,น,นอนเตียงมนนะ้นนอนเตียงม้วนเนาะบนหังดีมาเลยหนาละสดใสเนาะหนาละสดใสกลัวปลางอกอีงตุ้ยขึ้นเนาะลูกเองก็เป็นนอนไหเนานะลูกเองลูกเองเป็นตัวลูกเองอย่างเป็นบ่ Nhang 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 คนคนคน้าชายน้าเนี่ยพ hmm. ูนดูเซโน้โอืมึนเขาไปตเจ้านี่จะดีเลยค่ะคอยนี่ยแดงไรแน่วะตับแนี่สามอันเอแต่งเน่ยโอ้คลมเน่ยมีเน่ยย้ียลายมีมีใจปะมีใจมาเติไใหค่ไง หนูเตากะเตาใบปุ้งเก่งเอวะเก่งเก่งโฮจักว่าสจักถาโฮจักว่าพี่น้องเนยเตียงนี่บุแมนเงินมาบุญเองดอกเด้อเงินผู้ใหญ่เจดีพนอยู่ทางประเทศไทยพนอีตุนเจ้าเห็นเจ้านอนกับพืชแล้วก็บริเยียดแข้งเหยียดขาเอื้อยพนก็เลยฝากให้มาบุญเนี่ยฝากเงินใหมมาบุญซื้อเตียงมาให้เจ้าให้เจ้าไปนอน อยากสินอนสบายอือเจ้านอนนี <sk r isa> ่บ่ต้องย่านตกเตียงบ่ตกเตียงเคยตกเตียงอยู่บ่ตกเตียงบ่เคยนอนนอนเคยนอนตกเตียงอยู่บ่ไม่เคยบ่เคยอืมดีแล้วเยี่ยมอืมดอกตกก็บ่เจ็บอตๆนึงอคยแต่เมื่อวานนี่ยตกแต่ถึงให้ลุ่มเลยบ่เจ้าให้เจ้าไปยังคือไปลุ่ม มันเยียดทั้งนั้นมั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 นเยียดเลยเจ้าจะไปใส่ไปใส่ไปหาไปหาเจ้าว่านั่นแหละยากไปหาข่อยปีนลงบ่โตเครื่อนบ่โตเครื่อนเลยเจ็บบ่เจ็บยังไปไป้าเป็นจะคนกี่จะคนกี่จะตกชาตินิ้วมือไหนมือไหนกระบาดนี่คือเดี๋ยวตกตกนอนเลยถ้าตัพุ่นตกไหมปีนราเลย ตกเสียเนี่บ่อเราจีไปใส่เจ้ากินละเข่าบ้ากินละเข่าโอ้ยพี่นังเงแม่กินตามมาด้วยกินน้ำแข็งน่กินเข่าเป็นปลานี่ยขอบใจหลายบบุญกินแล้วบุญกินแล้วกลับมาไอ้เจ้าเนี่ยกินได้หลายเฉดมีเหื่อมีแหงเด้อเมื่อไนจะมาจะมาอีกเมื่ออื่นเขาจะมาหาเจ้าอีกเขาจะไปหาสื่ออ่า เพดานแผ่นป uh, ูมาปูแล้วก็เอาเสื้อให้ปูจะนอนจะได้นอนสบายกอไม่ปะเลยบก็ปะเจ้าดอกงามบรองามไปยังนี่บาบูนนะบาบุญโน่นอะไรบาบูน คุณบาจันอยู่ลุงบาจันจหรอเนี่ะอันนี้จะบ่บุ้มแผ่เ,เพิอกก่ไ่กกลับวะพระคมมาแล้วไปไปซักหน่อคนเดียวมันมีเงียะเสื้อนีมนนนนอ้มีเยียหรือปล่ม,มา,าแล้วปูพระมให้เราได้บางเทเรา เวลาเหอออกตัว่ายังเราต้องเอาผ้าปูที่นอนไปซักได้นะแต่ว่าเขาบริปูเสื้อนี่เวลาเขาอ่ามันยังมันถือเสื้อมันมันซักยากเสื้อมันซักบ่อยมันตกบ่ไยนะอืมก่งก่งข่าวก่งเต็มเลยปะเจ้าเจ้าเคลียระตูเลยปะได้ เออแตูไหวปู้มันหยังว่ะไหวอไอ่ะเอ <laughs> อนั่นลูกเจ้ามีคิดฮอดป่ะคิดฮอดลูกคอยคิดฮอพ่อแม่เลยคิดฮอดคอยมาหาเจา้าลูกอค,อคอยก็คิดฮอดคอยตักกันไลเจ้าพื้งแต่เนาหนี่มันเห็นงามเลยมันมาไปซสาอืม กินไม่เท่านีกินกินเากินแล้วกินกิอลอดกินก่อลอดคอยมากินลายเลยอื้ออือมือเราเล่นโบกไปหาเงินนีป่ะเอามือเราอยู่นะมือใหนเราอยู่ถาเราอยู่เงินเดือบันทิด้ะมือเราจะมาหาเด้ฝากบอกกเด้ะ ทำไปเวียกก่อนเด้เปล่าเด้อมืออื่นเฮาซื้อเนี่ยปูมาจัดการที่นอน่ะจะนอ้มืออื่นเดอ้อออทำไปเวียกทั้งอื่นค่ามมันค่ําแลา้วเด้อว่าจรก็ฝากเวียกทั้อื่นมีหลายเวียกอยู่เด้อเออมืออื่นเฮาสิมาหาใหม่เด้อออืกินข้าวเดอ้อเอาวางข้าวก่อนสาขอบขอบใจทา้งปูใหญ,ญ่ใจดีคนก่อนอันนตรงเนี้ยขอบใจเด้อขอบใจเด้อเอื้อใจดีเอื้อใจดี ขี่ซื้อเตียงขี่ซื้อเตียง,ยงมาหายน้องมาหายน้องหายเอือยอยู่ดีไม่แห,งห้งหายเอือยอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บยาหายได้ความเจ็บยาหายได้ความไข้ยาหายมีความไข้ยาหายมีหายอายุมันคนยืนหายอายุวันคนยืนหายด้บุญได้กุศลหลไล่หายด้บุญได้กุศลหลายๆสาธุ <c oughs> ขอบใจหลายเด้อ ไม่ใจเลยลายเด้ออืมพอแล้วพอแล้วร้องะกินข้าวเด้ดอเหมือนเนอกินข้าวเดีเ๋ยวเราพาไปเวียก,ก่อนเด้ออยู่นี่มีเยเบอ้อเบ้เฮามีเวียกอยากอยู่ต้องเจ้าอยู่แต่ว่าเฮามีเวียกหลายเวียกไปอยู่สิบีซีรคนอื่นน้ำแน่มาซอยเจ้าน้ำแน่เด้ออือบ๊ายบายบ๊ายบายแะบ๊ายบายบ๊ายบายสบายดี สบายดีคุณดีดีโอ้ยกินข่าวเวลาใช่ไหมแข็งๆเ้อดีอืมโอ้ยพี่น้องบ๊ายบายโอ้ยพี่น้องเอกูจักว่วกูจักว่าพี่น้องเอคนนี้ยไปโอเคพี่น้องเหรอทาคก็ตรได้ขออนุญาตจบลิปลาพี่ะน้องเพื่อสำนัก่อนมีระโบ เมียบาร์ลำโบเมียบาร์ลำโบเอ้ยมือนบอกลำโบยืนเนี่เด้อมือมันถีดแล้วยืวนอยู่ดอกพี่น้องเลยเนาะเอาโอเคพี่น้องเลยนะนยนะสำหรับคลิปนี้จะได้ขออนุญาตจบคลิปแล้วพี่น้องพี่สม,มัยก่อนเด้อขอบูมพ่นขอมุกใจท่าเอื่อยไงใจดีอยู่ทางฟังไทยพี่น้องเลยนะเพิ่งกระได้มีน้ำจิม้มใจอยากสวยทางแมนวิเพิ่นมีเตียงนอนเนาะก็ได้ให้อ่า ยืดแข่งยืดคาได้พี่น้องเอาไว้นั่งทับเส้นทับแข่งทับคาเนาะเออเออพังอีกซอยสามีซอยได้พี่น้องเนาะสามีโอ้ยเนาะสาธุอนุโมทนา Nam เเอออยู่ดีไม่แห้งเออได้รำรวยเด้วซอยเรื่อคน้องเจอคนต้องทุกคนยากเนาะให้บุญกรรมนำโชคพี่น้องเลยเนาะไปโอเคพี่น้องแล้วกรอแล้วสบายดีพระสุขสุขคนเด้อ